ไปลูกไป
เมื่อนักเรียนเข้าแถว อ่า
ผู้บ่ได้เล่นน้ำเธอก็จะไปเอาน้ำเธอเด้อเล่นตัวเธอแน่ จำแหนบจำหยังให้มันได้นั่นละล้อนเอ้ยลาเอ้ย เบาตนเบาโตดีบ่ล้อม แต่เก็บขาวนะครับขาวคือ คือเอเลี่ยนนะ ปลาเอเลี่ยนกับเอเลี่ยนลำโลดยัดกิน อืม ในกลุ่มขาวไล่ๆนะครับทิศทางลงได้ทิศทางที่ โล่งแปดนะครับห้าสิบผ่านไป ขึ้นสูงสูงลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆ ของทีมงานทำทินบัวปูดลุกลุกจงโชคดีสาม
ทำทิน
สองหนึ่งไป กลับข้างหมุนนะครับ กลับข้างหมุนกลับข้างหมุน
เอาลุ้นเวลาจริงครับทำทิน
ไป เบิ่งการเบิ่งการ อ่ะ ลาเปิดเข้า ดาวเลยพ่อนี่ เบิ่งนะครับ อ่าเบิ่งกันนะครับ อ่าเบิ่งไปน้ำกันนี่แหละลูกเจ็ดสิบผ่านไป เบิ่งนะท่านเด้อหาวิมีผลนะครับ
โหลดกันไหมครับหาวีมีผลครับ
เบิ่งนะท่านเด้อ
ทำทินครับ
อ่าเบิ่งไปครับแปดสิบผ่านไป เบิ่งไปเบิ่งไป อ่าเบิ่งไปท่านอ่าตอนนี้ได้เก้าสิบแล้วนะครับอ่า ถือว่า
น่าจะ
เลขสามร้อย ไม่แตะนะครับ อ่าตอนนี้ได้สามร้อยแล้วนะครับ
น่าจะจาสะอาดนะครับ
ยังทำเวลานะครับ ตามลงมา เบอร์ สามร้อยห้าคะแนน
ทำทินทำเวลาได้สามร้อยห้าคะแนนณคำเขื่อนแก้ว
คุยกันครับกับทีมงานของ
ไอ้เสียบากละ
บัวฉลองบัวเสือผาขาวนะครับ
อันนี้ของไอ้คณะไหนครับ คณะอะไรนะ
แบบไหน เห็นซ้ำกัน